Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Blood Strike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Blood Strike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น หมดยัง โอ้ย รอดยังวะ เรามันก็สดด้วยดี อ๋อช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แป๊บ เฮ้ยมีคนมา น่ะน่ะน่ะ เก็บน่าเก็บของข้างล่าง น่าอยู่ข้างใต้เนี่ยยิงได้ไหม น็อกยัง ไม่เอาเหรอฮะ ไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยตอนนี้มี สองตัว ไปนู่นแล้ว ต้นไม้บัง อยู่ไหนแล้ววะ ไปข้างหลังแอ่งน้ำเลยอะ ซากุระ จะไปเล่นซากุระ ตรงสะพานมีนะหอคอย ตีหนึ่ง โดดโดดมา โอ้ย น้องซอน้องซอระวังหอคอย ตอนน้องก็มีนะ ดึงพี่ได้นะตอนนั้น ได้ได้ โอ้เต็มเลย มีคนโดดข้างนอกตัวนึง ไม่ต้องเสีย ฮะใครชุบตัวเองอ่ะ เฮ้ยหลังเข้า เฮ้ย ตรงไหนอ่ะ ข้างล่างปะ น็อกแล้ว ข้างนอกเหรอ <laughs> โดนยิงเท้า ให้โดนยิงเท้า ชิบหายละ อุ้ย เอ้ย ลืมสไลด์